สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnnII N' Bell ครับ รีวิวเกมรีวิวใจชอบไหมถามใจ EP หกสิบเอ็ดขีดสองครับ ก็เรามาเล่นเกมนี้เหมือนเดิมครับ อะไรนะ Frost World นะครับ ประตูสร้างเสร็จแล้ว เฮ้ย เหมือนมันให้ถุงนอนมาแฮะ ใช่ไหม อ้าว เราไม่ยัดตัวเขาไปนอนบนถุงนอนวะ เออ แบก โอเค ไม่เป็นไร เมื่อกี้มันบอกว่าให้มานี่นะครับ เหมือนไม่มีไฟแฮะ อ่ะ เราเหมือนแมตช์สองเปิดแล้วนะ ไหนดูดิ ดูดิ ดูดิ อ่ะ ต้องไปทำพวกเวลสามครับ โอเค พวกเวลสามเป็นแล้ว ใช่ มันให้ มันจะให้เราไปขุด เราทำพวกเวลสี่ไปเลยดีไหมนะ เดี๋ยวนะ ขวานของไม่พอ เดี๋ยวทำพวกเวลสี่ไปเลยก็ได้ครับ โอ้ สิบห้านาทีแล้วน่ะ นานไป โอเค นี่เปิดแมทเพิ่ม หมา มีหมาว่ะ ให้ฆ่าหมาเหรอ สะเตือนใจอ่ะ ทำไมต้องฆ่าหมาด้วยล่ะ ใจร้าย มันให้เอาแก๊สมาแฮะ ต้องไปหาแก๊สนะเนี่ย เราต้องกลับแล้ว กลับบ้านก่อน จะแข็งแล้ว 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 เร็ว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 โอเค อ่ะ ไปต่อ อ๋อ ยังไม่ได้นะครับ โอเค จะต้องมาไอ้นี่เพิ่ม อันเนี้ยเหมือนได้เป็นผ้านะ ยี่สิบหกละ เดี๋ยวขอสับอันนี้เพิ่มได้ไหม โอเค วิ่ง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 เดี๋ยวนะ มันต้องใช้อะไรบ้าง อ่า ขาดที่เป็นพลาสติกกับไม้นะ เดี๋ยวผมต้องไปหาอันที่มันเป็นพลาสติกกับไม้ เดี๋ยวนะ ทุบในนี้ได้ไหมอะช่วงนี้ต้องหาของไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเราไม่มีของทำ อ่า ขวานเพิ่มนะ เลเวลมันไม่พออะ ไม่ได้นะ มันยังเข้าไม่ได้ฝั่งนั้นน่ะ ไม่รู้ว่าเข้าไปไงเหมือนกันครับ ขาดพลาสติกอ่ะ อันนี้ก็ไม่ได้ เดี๋ยวนะ ต้องไปหาพลาสติกจากไหนวะ คิดว่าตอนนี้นี่พลาสติกน่าจะ ใกล้ๆพอแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะขอเก็บของเพิ่มไปอีกนิดนึงก่อน โอ้ สี่สิบแล้วนี่หว่า เดี๋ยวนะ รีบเข้าแล้ว เร็วครับ รีบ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  ตึ๊บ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  โอเค โอเคพอแล้วครับ แต่ใช้ สิบสอง นาทีเนี่ย อู้อย่างนาน ก็เดี๋ยวเราจะเก็บของเพิ่มกันต่อนะครับ บางทีก็นานไป แต่จริงๆก็เข้าใจได้นะครับ เพราะว่าผมเคยเล่นเกมแนวนี้นะ มันก็จะนานๆประมาณนี้แหละ ยิ่งเวลหลังๆนี่ดูกันเป็นชั่วโมงเลยนะ เหมือนมันปีนขึ้นไม่ได้นะ พังได้ไหม ไม่ได้ โอเค งั้นเดี๋ยวเข้าไปก่อนนะ เข้าทางนี้ก็ยังไม่ได้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งนู้น ตอนนี้ยี่สิบสององศาแล้วครับ เดี๋ยวนะ สี่สิบแล้ว ต้องกลับแล้ว โอเค ตอนนี้น่าจะเป็นไม้นะครับ ที่แบบขาดแคลนสุดๆ ต้องไปตามหาไม้กัน อันนี้ก็น่าจะได้เป็นชุดกับเชือกนะ ยังแฮะ สามสิบสองแล้วทุกคน เดี๋ยวต้องรีบกลับบ้านละ โอเค วิ่ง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  เกมนี้ก็น่าจะเป็นล่าของเหมือนปกติอะเนาะ ไหนดูดิในนี้น่าจะมีของ โอเคได้ไม้แล้ว เดี๋ยวเก็บไม้อันนี้เสร็จต้องวิ่งกลับบ้านแล้ว วิ่ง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  วิ่งวิ่งก่อนจะแข็งตาย โอเค น้ำบอกว่าพั่วเสร็จแล้ว โอเคได้ ได้เลเวลสี่แล้วครับ เดี๋ยวนะเหมือนมันมีข้างนี้ ไม่ได้ อันนี้ตีไม่ได้แล้วนะ ดูดิ ตีไม่ได้แล้วครับ ไม่ได้ละ อ๋อ อันนี้ขุดได้อะ เดี๋ยวนะ ขุดอันนี้เสร็จต้องวิ่งกลับบ้านแล้ว มันเป็นเวิร์กช็อปอะ แต่ว่า อยู่ค่อนข้างห่างจากตัวที่เราต้องไปรับไออุ่นนะ ต้องระวังนิดนึงนะทุกคน เนี่ยสี่สิบแล้ว เดี๋ยววิ่งเข้าไปดูในเวิร์กช็อปกัน โอ้ มีไม้ มีไม้ ในนี้ความเย็นลดลงช้านะทุกคน มันน่าจะมีค่าเท่ากับแบบเหมือนอาคารหรือบ้านนะ โอ้ อันนี้ต้องใช้พวกหกเลยนะ ไม่ได้ ไม่ได้ อ๋อ อันนี้ได้อยู่ เดี๋ยวต้องวิ่งกลับบ้านแล้ว อันนี้ยังเวลแปดอยู่นะ อ่ะ อีกหนึ่งนาทีครับ มันยังล็อกอยู่ โอ้ อันนี้เฉาะได้ คิดว่าตอนนี้ขวานน่าจะได้แล้วนะครับ เอาขวานก่อน พอดีแหละ อ่ะ เวลหกแล้ว ใช่ อ่ะ อัปเดตเจ็ดต่อไปเลย อันนี้พอไหมพอ อ่ะ อัพไป ยี่สิบนาทีอ่ะ ทั้งคู่เลยอ่ะ นานมาก อ่ะ วิ่ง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  จริงๆในโลกแห่งความจริงห้ามเฉาะแบบนี้ ถ้าเฉาะแบบนี้นี่ถังแก๊สระเบิดนะบอกก่อน ถ้ามีน้องๆหนูๆมาดูคลิปผมนะ ไอเฉาะถังแก๊สแบบเนี้ยห้ามนะบอกก่อน ถังแก๊สระเบิดมาตายทั้งบ้านนะเว้ย โอเค อันนี้อีกสิบนาที ยาวไป ยาวไป อ่ะ เฉาะได้แฮะ เวลาขั้นตอนการอัปเดตนะครับ มันใช้ของค่อนข้างเยอะ เราจะต้องสะสมเพิ่มไปเรื่อยๆนะ โอ้ สี่สิบแล้ว วิ่ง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  โอเคครับทุกคน คลิปนี้เริ่มยาวแล้วนะครับ ก็ยังไงเราก็ต้องรอไอ้พวกเนี้ยอีก เอ่อ สิบกว่านาทีนะครับ เพื่อที่จะเฉาะได้นะ ก็อีกนานสักพักอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวขอตัดไปคลิปหน้าเลยแล้วกันนะครับ ก็ อุ๊ย อันนี้เฉาะได้ฮะ เดี๋ยวขอเฉาะอันนี้ก่อน อ๋อ อันนี้ได้เป็นเหล็กครับ ตู้โค้กได้เป็นเหล็กนะ โอเค ก็ยังไงเดี๋ยวขอตัดไป อี พี หน้าเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ